พูดถึงเรื่องอายุนะครับต้องหนุ่มคนนี้ครับพี่แซมยุรนันท์ผมอ่านแล้วผมตกใจเลยอายุเข้าสู่เลข6แล้วเหรอครับ
เราเคยพูดเรื่องนี้เมื่อหลายวันก่อนว่าลูกชายก็หล่อหล่อพอๆกับคุณพ่อเลยแล้วงานนี้บอกเลยว่าพี่แซมยุรนันท์ถ้าพูดคำนี้ตั้งแต่จำความได้พี่ก็คุ้นชินกับพระเอกที่ชื่อคนนี้
อืม ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังบอกเลยว่าถ้าเจอเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเราไปเจอพี่แซมให้พี่แซมอัปเดตชีวิตตัวเองกับมีคนบอกว่าจะเข้าเบี้ยวัยชราแล้วจะรู้สึกยังไงในการรับเงินนี้ถามพี่แซมเชิญครับ
เชิญครับพี่แซมครับ
60แล้วไงอ่ะ เราอยากให้ทุกคนที่อายุ6หรือ6กว่ารู้สึกว่าอายุมันเป็นอย่าเอาตัวมันเป็นกำหนดว่าอายุมันทำให้เราทำอะไรไม่ได้60แต่ก่อนคุณบอกว่าต้องเกษียณไง แต่รู้สึกว่า60แล้วก็ภูมิใจกับความที่แบบก็ไปทำบัตรใหม่ไว้นี่อายุ60แล้วได้รับเบี้ยยังชีพ600 บาทแล้วอะไรเงี้ยแล้วไง60แล้วอย่าไปรู้สึก60แล้วต้องแบบไม่ไหวนะเราจะต้องอย่าเอาตัวนี้เป็นตัวกำหนดก็คือจะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรก็แล้วแต่ขอให้ข้างในเรามีความสุขคิดบวกเรารู้สึกว่าเราอยากร้องเพลงกับเขาพี่มีความสุขพี่ห่างเวทีคอนเสิร์ตไปเกือบ30 ปีนะครับองค์มันลงเองครับคือตอนเล่นคอนเสิร์ตอย่าแทบจะไม่ได้ซ้อมเลย4 ชั่วโมงไม่ได้นั่งเลย แล้วก็มีความสุขมากเวลาองค์มันลงอ่ะนึกออกมันคือมันลืมยอมตายอ่ะคือแบบมาเลยมาเลย
จะ60แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องอายเรื่องราวการรับเบี้ยชราแต่จริงๆมันเป็นในนามนะอายุอะ
อืม ใช่ดูพี่แซมดูแลตัวเองดีมากเนาะวันนั้นกับวันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยหล่อมาก
ตัวอย่างที่ดีนะคะสำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองดีเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นแค่ตัวเลขนั่นคืออายุค่ะ
ครับผม